สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อจ้า ป้าจ๋า มาจังหวัดกำแพงเพชร มาเจอวัด วัดหม่องกาเล มีชื่อภาษาอังกฤษอยู่ได้จ้ะ อันนี้เป็น น่าสิสิเป็นวัดโบราณนะนะจ๊ะเดี๋ยวป้าจ๋าพาไปเลาะเบิ่งเนาะ มาเบิ่งมาเบิ่ง ป้าจ๋าบ่เห็นคนในพื้นที่ถ้าเห็นป้าจ๋าสิ สิ เป็นแบบโบราณมากเลย แล้วก็งามด้วยเด้ ป้าจ๋ามาช่วงนั้นมันเป็น ประมาณ ประมาณว่า นาน มันมืดๆเนาะมาช่วงนะประมาณมืดๆ ป้าจ๋าก็เลย ก็เลย บ่เห็นนะจ๊ะ อันนี้เพิ่นก็พัฒนาแล้วเด้ พัฒนาแบบ แปลนแปลนป้าจ๋าถอยอีกเนาะ แปลนมาก แปลนมากประมาณนี้ อันนี้ เอ่อป้าจ๋าบ่แน่ใจว่ามันอยู่อันในพื้นที่ส่วนใดนะจ๊ะ ถ้ามีอันชาวบ้าน ป้าจ๋าก็อยากถามเพิ่นอยู่เดะ ว่าเกิดแบบใดมาจั่งใดแบบนี้หั้นนะจ๊ะ พื้นที่บริเวณใกล้ๆก็ใกล้ๆติดกับบ้านเรือน เพิ่นอยู่เดะ มีต้นดอกอิหยังบุงามอยู่เดะ ไปป้าจ๋า แอบ อืมงามเด้จ้ะงามเด้ งามเด้ ประมาณนี้ล่ะจ้ะ เป็นวัดที่โบราณ ป้าจ๋าก็ส่ง งามงามจ้ะ งาม ทางผู้ก็มีเสียงหมาป้าจ๋าย้านหมา งาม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  งามเด้อจ้ะงามงาม มันยังเช้าอยู่เด้อจ้ะเด้อ ป้าจ๋าอาจสิ ถ่ายบ่งามก็ได้แสง รอบๆบริเวณเด้อจ้ะ ฐานของวัดเพิ่นก็พัฒนาสะอาดสะอ้าน เพื่อสิน่าสิไว้บูรณาเนาะ ปรับปรุงให้มีการมีนักท่องเที่ยวอหย่างประมาณนี้นะจ้ะป้าจ๋าเว้าก็สิประมาณนี้แหละป้าจ๋าเว้าเนาะพาเลาะอีก น้ำหมอกก็ลงใกล้ๆบริเวณก็เป็นนาข้าวนาข้าว ประมาณนี้ป้าจ๋าให้เบิ่งอีกโซนฝั่งผู้กะที่บ่ได้เข้าไปคักกะเพราะว่าได้ยินเสียงหมานะป้าจ๋าก็ <laughs> บ่เป็นคนในพื้นที่เนาะแล้วก็บ่เห็นไผหั้นนะค่ะ งามงามงามทางนี้น่าที่สิเป็น เป็นวัดโบราณเด้อจ้ะอ๋อประตูก็สิอยู่ประมาณนี้ เป็นวัดที่เพิ่นสร้างสมัยตะกี้พู้กาลเวลาก็คือสินานแล้ว บริเวณนี้ร่มรื่นร่มเย็นมากเลยพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าจ๋าเบิ่งอีกเทื่อนึงถ้าเกิดได้อ่าความรู้แนวใดป้าจ๋าสิป้าจ๋าสิเก็บเกี่ยวมาฝาก ประมาณนี้เดี๋ยวจ้ะเพิ่นก็มีการเวลาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังสักอย่างเนาะเพิ่นก็สิเพิ่นก็สิมาทำบุญกัน อยู่แบบโบราณนะนะจ้ะแบบโบราณ เพราะว่าอันนี้ก็สิหลายหลายปีอยู่ นานอยู่ป้าจ๋าว่าค่ะป้าจ๋าเก็บเกี่ยวมาฝากเด้อจ้ะเด้อฝากพี่ฝากน้อง เดี๋ยวถ้าเกิดมันอาจจะบ่ชัดเจน เพราะว่าป้าจ๋ามาครั้งแรกมือแรกมาส่งงานแล้วก็เลยแบบว่า มันใกล้มากๆ มันแสงสว่างมาแล้วป้าจ๋าเลยเห็นก็เลยเห็นก็หยิบมาฝากพี่ฝากน้องเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้ป้าจ๋าก็สิฝากไว้ส่ำนี้แล้วเนาะจ้ะเบิ่งแยงสิ่งดีๆเฮาเห็นผ่านสายตาก็ก็บ่อยากผ่านหั้นนะจ้ะถือว่ามีโอกาสได้เห็นสิ่งดีๆ สิ่งอันนั้นมันมันสวยงามหั้นนะจ้ะเป็นชื่อวัดหม่อง ที่ป้าจ๋าถ่ายคลิปอันป้ายซื้อก็สิมาประมาณนี้เด้อจ้ะเด้อพี่ๆน้องๆป้าจ๋าขอบคุณมากๆนะคะสละเวลาบึ่ง น้อยนิดก็ถือว่า <laughs> เป็นบุญจ้ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ล้ำค่าสิ่งที่มีค่าอยู่เด้ มันเป็นประวัติศาสตร์เนาะ ของป้าจ๋าอาจสิบ่ชัดเจนนะจ๊ะเด้อป้าจ๋าอาจสิบ่ได้เก่งด้านทางด้านวัฒนธรรมเนื่องจากว่าป้าจ๋ามาพบเจอสิ่งสิ่งสิ่งนั้นหรือสิ่งดีๆป้าจ๋าก็ขอเก็บเกี่ยวมาฝากนะจ๊ะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ